สวัสดีค่ะตอนนี้ <laughs> หลังจากที่เราไม่ได้เปิดกล้องนานมากเลยเนื่องจากอ๋ออ๋อ
เหมือนกันแหละ
เออเปิดเปิดคลิปนานมาก เนื่องจากว่าเราค่อนข้างที่จะวุ่นวายกับ งาน แล้วก็ชีวิตในระดับหนึ่ง และตอนนี้เราก็กลับมาแล้วตอนที่กำลังไปทัศนศึกษากับ
ที่ไหน
Dream World เอ่อเราก็จะมีเพื่อนๆของพวกเรา แพนกล้องแพนกล้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลา เจ็ดโมงยี่สิบนาที เรากำลังแวะปั๊มค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเจอกันอีกทีตอนกินข้าวที่เค้กบ้านสวนนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่
ที่ไหนนะ
เค้กบ้านสวน
เรามาทำอะไรกัน
เรามากินข้าว
เรามากินข้าวกันเด้อ
มึงจะสูบอะไร
เอ๊ะ
วิดีโอวิดีโอ
วิดีโอค่ะวิดีโอ เออ
เราเรามาทำอะไรกัน
เรามารีดผมค่ะ
เป็นบริการจากห้องน้ำ
ให้มากินข้าวใช่ไหม
ใช่เขาให้มากินข้าวแต่เราเสริมสวย แต่มาเราเสริม
อยากกินหมูปิ้งอ่ะอยากกินหมูปิ้ง
เป็นไงบ้างคนที่ตื่นตีห้าเขานัดกี่โมง เขานัดตีสี่ครึ่งตื่นตีห้า
แรงมากอีกิฟ
แบบมึงมากสุดชีวิต น้ำไม่อาบจ้า
อุ้ยโป๊
พูดแรงอะ เราอาบน้ำกันค่ะ
ไปอาบที่ดีม
สวัสดีครับวันนี้อยู่กันที่เค้กบ้านสวนอะไรสักอย่างนะครับ สวัสดีครับ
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 อันนี้กี่บาท
กาแฟ
อร่อยไหม
อันนี้ห้าสิบห้าบาทยังไม่ได้กินเลย
กี่บาทนะ
ห้าสิบห้าบาทครับ
อ๋อ
สวัสดีจ้า จ้า
เออเลยเลย เออเลย อุ้ยหัวกูถึงนี่เลยอ่ะ
หน้าสดอ่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่หน้า Dream World กันแล้ว เรากำลังจะไปเล่นเครื่องเล่นแล้วเรานี่นี่ตัวแล้ว
กำลังดูแผนที่เพื่อที่จะไปหาเครื่องเล่นเล่น
เราเออ
พวกมันตอนนี้
แต่เราไม่รู้เลยว่า
ตอนนี้อยู่ที่ไหน
ตรงไหนเป็นตรงไหนบ้าง
อุ๊ยขอบคุณค่ะ ตื่นเต้น เพราะว่ากลัวมันตื่นแล้วตกใจ แบบเท่ขึ้นมา
อีจูนตัวโคตรยาว แปลว่าตัว
หนึ่งสอง
โอ้ยสิงโตดื้อเวอร์
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง สนุกแบบ มึงคือเขาจะ work ให้ดูด้วยอ่ะกูชอบมาก
เชิญกันได้นะคะ ได้เลยนะขอเล่นเกมกับอาจารย์ก่อนได้น้องเกเล่นไปลูกผู้หญิงก็มาได้
นี้เรากำลังจะไปไหนกันแล้ว
เรากำลังจะไปบ้านผีสิงแต่เราไม่ถึงบ้านผีสิงสักที
ไปเราเดินเตรียมตัวเดินทาง
ดูแกะ
ไปกันเลย เด็กร้องไห้เลย
ชิบหายแล้ว ถ้าเด็กร้องไห้แล้วกูจะเหลืออะไรล่ะมึง
อะไรอะน้องร้องไห้
อะไร
มึงก็อย่าไปร้องไห้เหมือนน้องดิ
กูไม่เข้าแล้วนะ
ต่อไป
ไป
มึงรีบขึ้นมาดิ มึงขึ้นมา มึงเข้าไปดิ ไปก็ได้ไปหน่อย
ใจเย็นเพื่อน
มึงอยู่ข้างหลังมึงก็ไม่กลัวแล้วไงไอ้เหี้ย อุ้ย
มึงไม่เห็นเหมือนกัน
ไอ้เบม
อีเมลอยู่
ดูสภาพ ใจเต้นแรงมากทุกคน กลัว ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ยืนด้วย
ทั้งอีพลอยทั้งแพรวาไม่อยู่เลย
กลัวมากจนแบบ
กลัวเพื่อนมากกว่าเพื่อนคิดอ่ะ
กินทั้งทางอ่ะ เหนื่อยมาก ใครกอดกูไม่ อีเบม อีเบมอีเบมล้มมี
ก็คือไม่รู้จัก
มิตรภาพในบ้านผีสิงไม่รู้จักกันแต่กอดกันไปหมดเลย
มันน่ากลัวไงใช่ไหม
ใช่มันตกใจตกใจเพื่อนด้วยดูหน้าคนจะเป็นลม
โชคดีนะคะคนที่จะเข้าไป
แรปเตอร์ แรปเตอร์ แค่นี้ไม่กลัวหรอก
อุ้ยทำไมมันจะถือได้หรอวะต้องจับจับราว
แค่นี้ไม่กลัวหรอก
A few moments later.
สนุกแต่ว่าเสียงไม่มีแล้วตอนนี้ ก็คือเสียงหายแต่มันสนุกมากเลยนะ ใช่ มันแบบมันสนุกอ่ะ มันเหวี่ยงเหวี่ยงเหวี่ยงสนุก เครื่องนี้แนะนำ
จะตายแล้ว แค่นี้ไม่กลัวหรอก
มันสนุกนะ
สนุกนะแต่แต่แต่กูรู้สึกเหมือนจะอ้วกอะ แบบเหมือนลอยได้ รู้สึกเหมือนกูจะอ้วก
อันนี้นะคะ สภาพไม่น่าเป็นตั๋วเพราะว่าเออกำอย่างเงี้ย เวลาเล่นเออ
มันแบบไม่
มันน่ากลัวมันเสียว
เปียกค่ะ เปียกค่ะนี่ค่ะเปียกหมดเลยค่ะ
แล้วคุณไม่มีเสื้อกับฝน
มีซื้อมาแต่ว่าแบบน้ำมันกระเด็นเข้าจากข้างหลังอ่ะ
ถ้าทำอย่างเงี้ยก็แล้วแต่
คุณไม่ได้เครื่องเล่นอะไรมาบ้าง
ไปเล่นรถไฟเหาะ
อุ้ยรถไฟเหาะไปไง
ทอร์นาโดอุ้ยเวียนหัวมาก เออแล้วก็ทอร์นาโดเด็ดๆยัง
ไปเล่นแรปเตอร์ยัง สนุกสนุกโบไปเล่นอะไรมาบ้าง
กลัวมันเวียนหัว
ไม่ค่อยเล่นอะไรเท่าไหร่เพราะว่าไม่กล้าเล่น
เหมือนกัน
แต่ที่ไอ้เนี้ยน่ากลัว Black Hole อะโคตรโคตรน่ากลัว feel feel เดียวกับรถไฟเหาะเลย แต่แค่ว่ามันอยู่ในที่มืด
เรากำลังจะไปเล่น Black Hole แล้วค่ะ ซึ่งพลังงานหมดแล้ว ตื่นเต้นมากกลัวนะ หัวใจเต้นตึกๆๆเลย
ลุย เหนื่อยครับ
แกจะพลาดอะไรไหม
พลาดดิไม่พลาด มันอยู่ใช่ไหมอ่ะ อยู่อยู่อยู่นะเว้ยต้องอยู่ ต้องอยู่นะเว้ย มันติดมันติดมันติด ตอนนี้ยังไม่น่ากลัวเท่าไหร่เพราะว่าตอนลงไปแล้วโอ้ ยังยัง
ซ้อมซ้อม ซ้อมซ้อม
เป็นไงเป็นไง
ได้ไหม อ่ะอันนี้อันนี้
อ๋ออันนี้อันนี้กี่บาท
โอ้โหคุณ
ไม่ต่อมุกเลย
เอา อุ้ยเฮียกูว่าสีดำ
ตอนนี้เราอยู่ที่เอเลียน
ตรงไหนอะ
ระบบฐานทัพเอเลียนไหนวะอันไหนวะนี่อันนี้อันนี้
เมื่อกี้เพิ่งเห็นคนเดินออกมาแล้วเราก็ร้องไห้ใช่ไหม
ใช่เราคิดว่าเราไม่ร้องหรอกเพราะว่ามันกระจอกเกินไปสำหรับเรา
ฟังคำไว้พอไว้นะเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะไปตัดลง
เชี่ย ตอนนี้ก็อยู่กับเพื่อนๆทับทับเก้านะคะตอนนี้
เขาจะกี่คนแรก
ไม่รู้มีใครบ้างแต่ก็แบบว่ากูเสียวมากเลยตอนนี้
อย่าแกง
อย่าแกงได้ไหม
โอ๊ยตากูเป็นสีฟ้าหมดแล้ว
เนี่ยต้องทำได้สิ มึงกูใครก็ได้อัดแทนกูที
A few moments later.
สองคนนั้นเข้าไปแล้ว อ่าเป็นไงบ้างตอนนี้
โอ้ โหหน้า ตอนนี้เหนื่อยแล้วก็หน้าอยู่ไม่ไหวร้อนมากอยากกลับบ้านแล้ว
ใช่เหนื่อยมาก
เหนื่อยมากแต่ก็สนุกนะ
แต่ว่าเรารอคนแก่สองคนอยู่
ใช่เรารอคนแก่สองคนเขาอยากจะเปิดประสบการณ์กับโคดี
ใช่ แต่เมื่อกี้ไอเอเลี่ยนอ่ะเขาว่ามันไม่ค่อยน่ากลัวแหละสำหรับแกแกคิดว่าไง
มันน่ากลัวตรงที่ มันน่ากลัวมากไม่มีอะไรน่ากลัวเท่าบ้านผีสิงอะ บ้านผีบ้านผีสิงทำเยี่ยวเกือบเล็ดอะ
เออจริงนะ ไปเล่นอะไรมา
ไปเล่นไวกิ้งมานะคะอยากจะบอกว่ามันมากหัวใจ อย่างนี้เลย
แกแกนั่งตรงไหนมันมีระดับอะไรนะอนุบาล
นั่งระดับประถม
เยอะ
ว่าอะไร
สูงสุดระดับอะไร
ระดับปริญญาเอก
เอาเหรอ
เออระดับปริญญาเอกเลยโคตรแบบโคตรขนาดนั่งระดับประถมยังใจแบบออกแบบโอ้โหเหมือนกูบิวแม่งสลบกลางอากาศเลยกูจะบอกให้เออบิวแบบอะไรบิวบิวบอกว่าอะไรมึงกูจะตกแล้วคราวนึงเงียบไปเลยพอพอกูหันไปมองบิวแม่งสลบไปเลย
บิว
บิวคือเงียบมาก
อะไรมาก ไวกิ้งเฮี้ยมากอย่าไปเล่นนะ
อันนี้บอกสนุกอันนี้บอก
ไอ้แค่แบบนั่งกอดที่ฝั่งเงี้ยก็มึงกูไม่ไหวแล้วมึงอย่างเงี้ย
ไปก่อนเลย
ผมนั่งนู่น
เขานั่งอยู่ริมนู่น
ไอ้แก้วเออ
บ๊ายบาย
มาเด็กๆเด็กๆกลับบ้านนะ
กลับบ้านกันค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย
ไปเดินทาง
บ๊ายบาย ตอนนี้เรากำลังจะกลับบ้านนะทุกคน ทุกคนไหน ทุกคนไหนอีกแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบายนะแต่คุณรถกันกันบ๊ายบาย บ๊ายบาย รถรถ
It's what you make it. Always try to give. Don't ever take it. Life is but a dream. It's what you make it.